นาคพี่ไปออกรบคราวนี้ นาคต้องดูแลตัวเองให้ดี หากไอ้แดงออกมาบอกว่าข้าจะรีบกลับมา
พี่มาก ข้าจะดูแลตัวเอง ข้าจะเฝ้าคอยรอพี่ที่น้ำทุกวัน
ไอ้มาก มึงไม่คิดถึงลูกเมียเหรอวะ กูก็คิดถึงเป็นห่วงด้วย มันกำลังจะคลอด มึงกลับไปก่อนได้นะ ทางนี้กูดูเอง กูจะไปทิ้งมึงทิ้งแผ่นดินได้ไง ข้าศึกมา ข้ามา ใครก็ได้ขอ เอ็ม สิบหก เจนได้ จ้าโอ้
พี่มากช่วยข้าด้วย เจ็บท้อง พี่มากช่วยข้าด้วย
น่า รอพี่ก่อนนะ พี่จะกลับไปหา
พี่มาก ช่วยข้าด้วยข้าไม่ไหวแล้ว รอพ่อของเจ้าก่อนนะลูก พ่อเจ้ากำลังทำศึกอยู่ พี่มากค่ะ เมื่อไหร่จะกลับมา ลุง เห็นพี่มากไหม ข้าคิดถึงเหลือเกิน
อีนาคเอ้ยข้าไม่เห็น อย่าทำร้ายข้าเลย เมื่อคืนผีอีนาคอาละวาดหนักร้องหาไอ้มากทั้งคืน
จริงเหรอคะลุง
จริงสิ
ไม่ได้แล้วต้องหาหมอผีมาจัดการ
นี่คือวัดแม่นาคพระโขนง
ท่านพาดิวพาไปแบบ ทำท่องเที่ยวเนี่ยทำพ็อป
ทุกคนวันนี้เราพาเพื่อนมาวัดแม่นาคพระโขนง เดี๋ยวไปดูกันว่ายังไงในรอบหลายสิบล้านปี
เอาไหมชุดไหม นี่เรามา ไหว้ย่านาคพระโขนงวัดมหาบุตร ครั้งที่อะไหรละ
ครั้งที่สามถ้าจำไม่ผิด
สามอ่ะ นี่ ตอนนี้จะเป็นริมน้ำ
อายาจ้า
อ๋อนี่นี่ อาจจะมองแบบทางนี้นะ
ย่าอยู่ตรงนี้
อาจจะเรียกพี่มากฝั่งนี้ป่ะ
ย่าอยู่ตรงนี้
อืม อืม นี่จะมาไหว้ฮะ
หนึ่ง แล้วก็ธูปสองดอกนะ
อันนี้จะเป็นศาล ย่านาคครับ ครับ ติดของย่านาคไม่แค่ นี่ฮะเรามาดูฮะ มันจะมีแก้บนสามารถแก้บนเรื่องทหาร นี่มันก็จะเป็นต้นไม้เก่า นะครับมันจะเป็นต้นไม้เก่าโบราณ มีแป้ง อืม อืม
พูด
ไอเสียงตัวเอง นี่จะเป็น
ทำไมถึงทำแนวตั้งแบบนั้น
ฮะ
ทำไมไม่เอียงกล้องอย่างเงี้ย
ก็ ก็โทรศัพท์เราเป็นแนวตั้งไง
ใช่เข้าใจแต่ทำไม
ใส่วิ ฮะ
เพิ่งรู้ว่าเวลามาถ่ายแนวตั้งทำไม
นี่แหละ เออ
หาตัวแล้วพลิกเอา
อ๋อ
อ๋อ
ใส่แนวตั้งไปเลย นี่ท่าน้ำ
หลังจากที่เราไหว้แม่นาคเสร็จแล้วเราก็มาให้อาหารน้อง คนแค่เยอะแล้วมันน่าจะอิ่ม
ภาพล้วนๆเลยนี่ครับท่าพระโขนง เยอะมาก
ปลาตัวเบลเริ่มเลย
เออ
นี่แปะสะมันน่าจะได้นะเนี่ย
มีท่าพระโขนง
แปะสะหนึ่ง คนน่า
ไม้เก่า นี่เป็นไม้แต่สมัยที่อยู่ในบ้าน